อะไรออกมันๆดีอยู่กิน
ครับ อันนี้
ของ
ฟีโน่ ยางรั่ว พอดีซี่ลวดมันขาดด้วยก็เลยจะทำการ เปลี่ยนซี่ลวด นะครับซี่ลวดมันขาดไป3เส้น ซี่ลวดนะมันจะมี นี่เนาะ งอมากกับงอน้อย พูดง่ายๆ ตัวงอน้อย มันจะต้องดันลงอยู่ อย่างนี้ ฝั่งด้านนอก ตัวงอมากก็จะ อยู่ฝั่งด้านใน เนาะ รอนนี้ที่ขาดมามันขาดอยู่3ซี่นะครับ 1 2 2ตัวที่ขาด มันจะเป็นตัว งอน้อย ทั้ง3ซี่เลย นะ วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ขี้เกียจหน่อย คือไม่ต้องไป ขึ้นซี่ใหม่ เราใช้
เนี่ยก็จะมาซื้อบ้านคุณดาว
ซี่เก่าหรือว่า
เออ
จะเอาซี่ใหม่มาก็ได้
จะได้ ภายในหน้าอย่างนี้มันเป็นจัด
เนาะ ก็ เนี่ยครับวิธีเราก็จะ นี่ดันอย่างนี้ ก็ แล้ว
จะดูบ้านเหรอ หลังไหนอ่ะ
มันติดเห็นไหมครับ
อ๋อ
ผมไม่ดูนะเอาตรงนี้ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ นี่ครับมัน ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันติดเห็นไหม เนี่ยมันจะดันเข้ารูไม่ได้ ทำไง ผมก็จะต้องไปเจียครับเจียปลายตรงนี้ออก เพื่อที่จะให้มันแหย่เข้าไปในรู ล้อได้ แค่นั้นเองคือเราไม่ต้องไปคลาย ที่ลวดไง เราตัดเสร็จแล้วก็จะมาใส่ดู เนาะ นี่ ครับเห็นไหมใส่ ปั๊บนี่มันเข้าไปได้แล้ว ครับ เดี๋ยวใส่แล้วก็ เราก็ขันให้แน่นเนาะ มัน จะไม่กลมไม่ตรงเหมือนขึ้นซี่ใหม่หรอก แต่มันก็ดีกว่า ที่มันจะมีที่มันไม่มีซี่ลวด นะ เดี๋ยวผมจะไปตั้งกับรถเลย เราจะเอาล้อเนี่ยไปใส่ที่รถ แล้วก็หมุนล้อ แล้วก็ตั้งเอาเลยเนาะ ถ้าใช้อะไรเราไม่มีประแจตั้งล้อก็ใช้คีมใช้อะไรหมุนเอาก็ได้ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ครับนี่ พอเราใส่ซี่เสร็จแล้วผมก็จะเอามา ตั้งกับตัวรถเลย เอาแค่คร่าวๆเนาะ มันอาจจะไม่กลมเป๊ะ มันไม่ดีที่สุดหรอก มันอาจจะเป็นวิธีที่29ก็ได้ เนาะ เราตั้งไงเนี่ยผมก็หาอะไรมาวางเนี่ยวางเทียบดู นี่เทียบดู ก็หมุน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยางที่รั่วเนาะ ผมจะให้ดู ยางที่ใช้กาว ร้อนปะนะ อันนี้ ผมนี่ แผลนี้ ใช้กาวร้อนปะ กาวร้อน กับทิชชู่หรือสำลีนะครับ แปะเข้าไปเลย เนี่ย มันไม่ได้รั่ว นี่มันไม่รั่วนี่ผมอันนี้ปะมาตั้งแต่ ต้นปีแล้วนะนี่ก็เดือนมิถุนาแล้ว นี่มันยังไม่รั่วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดเยอะ ครับ จริงๆอันนี้มันรั่วแผลยางพับเนาะ มันพับเพราะอะไร เพราะ ยางมันมากอง อยู่บริเวณจุ๊บไง เนี่ยยางมันมากอง ยางมากองเพราะ ว่าขี่ รถยางอ่อน นะครับ ไม่ค่อยเช็คลมยาง เนาะ นี่ อันนี้คือรั่วที่พับ จริงๆนี้ถามจริงใช้ได้ไหมเนี่ยผมเอากาวร้อน กับสำลีหรือทิชชู่ปะ ก็ยังใช้ได้เป็นยางสำรองได้อยู่แล้วเนี่ย ครับ โอเคประมาณนี้แหละ